เพลงชนธิดาโพสต์เศร้าถึงพ่อเอ๋ไม่คิดว่านี่คือของขวัญชิ้นสุดท้าย สำหรับการจากไปของเอ๋ชนสวัสดิ์อัศวเหมเสียชีวิตด้วยภาวะหัวใจวาย สร้างความเสียใจต่อครอบครัวและทุกๆคนในหลายวงการอย่างมาก ต่างพากันโพสต์แสดงความอาลัยกับการจากไปของคุณเอ๋เช่นเดียวกับเพลงชนธิดา ลูกสาวคนเดียวได้เคลื่อนไหวแล้ว โดยโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว @เพลงอาซาวาเฮมระบุข้อความว่า I never knew this would be our last song when I made this present for you on your birthday @ชนสวัสดิ์28 ไม่เคยคิดว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงสุดท้ายในวันที่ลูกมอบเป็นของขวัญให้พ่อ ในวันเกิดของพ่อ และเนื้อเพลง Dance with My Father ระบุว่า If I could get another chance another walk another dance with him I'd play a song that would never ever end how I'd love, love, love to dance with my father again หากฉันมีโอกาสอีกสักครั้งได้เดินเล่นอีกสักครั้งเต้นรำอีกสักครั้งกับท่าน ฉันคงจะเล่นเพลงที่ไม่มีวันจบฉันต้องการที่จะได้เต้นรำอีกสักหนกับพ่อเหลือเกิน